ก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ ตอนนี้ก็อยู่กับเกมของ Mobile Legends Bang Bang นะครับ วันนี้ครับผมจะมารีวิว skin ของชูจินนะครับ ที่เป็นของ ครบรอบ 9 ปีของ MLBB นะครับ ก็จะเป็นของปา PACE นะของชูจินนะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยรูปร่าง ถือว่าสวยงดงามทีเดียว วิธีการได้ก็คือต้องซื้อในร้านค้านะครับผมนะ ไม่ มันจะเป็นมือของซีซี่นะครับ 1,069 เพชรเนาะ แต่ผมซื้อตอนที่มันมาครั้งแรกครับ มันจะลดประมาณ 20% เนาะ มันก็เหลือประมาณ700ประเพชรนะครับ แน่นอนว่าเดี๋ยวพอมันจะมีกิจกรรมเพชรเหลืองมานะครับ ทีนี้เราสามารถเก็บให้ถึง 800 เพชรเหลืองนะครับ เราก็จะมาแลกตรงนี้ ก็จะต้องใช้เพชรในการซื้อของ skin ของพวก skin ของ 9 ปีของ MLB เนี่ยแค่ 200 เพชรนะครับ จะไม่ 1 เพชรนะของอันอื่นนะ เราต้องรอเพชรเหลืองแล้วเก็บเพชรเหลืองกันดีกว่า ถึงจะซื้อได้แบบถูกๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า skin ของ แม่สาวชูจิน จะสวยขนาดไหนนะ ครับ ไปดูกันดี
To bring you to me.
กว่า
มันเจอเบนซ์นะเพื่อนเรารำคาญคิวฮิวมันนะ ครับ
The stars conspired to bring you to me.
เออเดี๋ยวไอ้เหี้ยมึงมาไงเนี่ย
หน้าออฟเลย
เหี้ยมาไงเนี่ยกูไม่เคยจบเคยเห็น
คิวหน้าออฟเลนมาทางโลบ้า
ทั้งชีวิตชาติทั้งชีวิตไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน เอาไอ้เหี้ยบาร์บีมึงลงมาทำไมเนี่ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยเล่นมึงมั่วแล้วเนี่ย เฮ้ยเหมือนเองลงมา
มัวเนี่ยเอ้าโลอีก
ข้างล่าง เองลงมาข้างล่างแล้วข้าโดนแย่งอ่ะ ดีข้ายังไม่เป็นสอง
โลเว้ย อุ้ยอาไงไอ้ทางนี้หนึ่งเดี๋ยวเบนโดน
หายเลยก็ว่าอยู่ทำไมมันไม่ได้วะ
สู้ทำอะไร อย่ามั่วนี่ไม่น่าเกมกำลังดี
โอ้โห
โอ้ย เดด้ามันตัวฮิวเว้ย โอ้ยพี่ผมขอโทษพี่
ตัวคิวเลยแล้วมันอยู่อ่ะโอ้โหอะไรมันเล่นกันยังไงกับมึงเนี่ย เหี้ยเล่นอะไรกันเนี่ย ไอ้เบนที่ควรจะอยู่กลางไม่อยู่กลาง ไอ้ฮาราบิควรที่อยู่เลนทองไม่อยู่มันอยู่เลนกลางวะเนี่ยโอ้โห
น่าจะใส่โลแม่นใส่โล
เล่นไม่ตามสูตรเลยชิบหาย
คือมั่ว
Bound by
โอ้ย
โอ้ยยอดมนุษย์
เหมือนแต่ที่เราจะตาย
เรียบร้อย
เออสวย อันแน่พิเตโย
แม่งเอ้ยแม่งมานาหมด เฮ้ยบาดังมันจะเอาค่า
สวยเฮ้ยไม่ใช่เพื่อนถอยมาเพื่อนยูด้ามา เป็นยูด้ามาแบบนึงก็หัวแค่เป็นมือแบบนี้ เฮ้ย
โอ้ย อุ้ยบาดังไอ้จิ๊บไปเอา skill ulti ไม่กดให้แหวก
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ยว้าวอุ้ยอุ้ย
อ่า รู้จักไซเบอร์คนนี้น้อยไป เจอกัน
ตัว
ว้าว
It's my stage.
ฮินด้ายังงงนี่มันลมได้ไงเนี่ย ไอ้ยิบไป โอ้โห
มาตางเหรอมาตาง เฮ้ยมันไม่ตายเว้ย กูลงไม่ตาย
จะลงไม่ตายเลยโอ้โห
จะต้อง บอกเลยบาตังไม่ได้เกิดหรอกถอยออกของแท้งอ่ะ
ควรบาดังนี่
เพราะว่าคนกลัวจูลงก่อนนะเว้ย ไม่อยู่ด้ามเอาสุดเลยนะเนี่ย ไหวไหม
โอ้โหเชี่ย สี่มือเหนือชั้น โอเคมาดูที่ skill หนึ่งของคิวจินนะครับ ก็จะเป็นการ ฮุบแต่ฮุบนี่ไม่ ฮุบแค่ damage เฉยๆนะแต่ไม่ได้ทำฮุบ damage แล้วก็ชะลอศัตรูนิดหนึ่งนะครับส่วน skill 2นี้เราต้องเก็บ stack นะถ้าเป็นโดนพวกตัวละครฮีโร่ของฝ่ายตรงข้ามนะ
โอ้ย
เช่นอย่างนี้ เอาไว้เช็คพุ่มได้เลยตัวนี้ อย่างนี้เยอะเอ้ยเอ้ามัน นี่โดนแล้วบาดังโดนแม่งมันไส้
เอาปวดเอ้ย
นี่อ่ะ
เราโดนจูโร่เพื่อนไงเอา
skill 2 ที่ใช้ได้ตลอดนะไม่มี cooldown นะจะ
ดูไงนี่
cooldown หมดก็จะคือ mana หมดนะครับตัวนี้จะ mana หมดเร็วมากๆครับ โดยเฉพาะ skill 2ที่ใช้นะ เอาออกไปไกลๆที่นี่พอมันจะมีขีดข้างล่างนะผมตามฮีโร่นะให้เราถ้ามันขีดมันเต็มนะเราสามารถยกไปที่ไหนก็ได้ตามลูกศรเนาะลูกศรก็คือกดอันนี้อีกรอบหนึ่งนะแล้วก็เลื่อนตามว่าเราจะไปทิศไหนทิศไหนนะครับ ส่วน skill ulti นะครับคือการ ฟิกเป็นการ flicker ไปข้างหน้านะครับ แล้วก็เพิ่มปริมาณเวท แล้วก็เพิ่ม damage นิดนึงนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เอาไว้ใช้จุกหนีได้นะครับ โอเคสำหรับตัวชูจินก็มีเพียงแค่นี้ครับผมนะ เอาง่ายเป็นตัวที่สามารถเล่น support และสามารถเช็คอะไรได้หลายเช็คคือเช็คสามารถเช็คพุ่มได้นี่คือโกงอยู่นะ
เฮ้ยเฮ้ย ด้ามตัวไปซิเลย
แต่มันจัดว่าตัวที่บางตัวหนึ่งนะ ตัวนี้ กินด้าโดน เก็บ 2
เอออะไร
แต่ถ้าตัวนี้5 damage แรงก็คือถ้ามันยกปุ๊บแล้วจับทุ่มนี่คือ damage จะแรงมากๆนะครับสำหรับตัวนี้ แม่งจับโยนแม่งเลยไม่ไหวแล้ว
ว่าไงครับไงนะ
จัดการ
เนี่ย
จับ โยนคลิปเฉยเลย
เมื่อกี้ เราติดปลาเพื่อนแม่ง เราว้าก่อนนะเดี๋ยวเราไปเคลียร์ล่างก่อนนะเพื่อน ปล่อยกลางแล้วเพื่อนไม่ไหวเพื่อนปล่อยแตกแล้วครับ
ไม่ได้อย่างนั้นแหละ
เฮ้ยไม่
โอ้
เคลียร์คีปแล้วเว้ย พวกนี้ไม่ ว้า ไม่ตายด้วยเอามาเลยเพื่อน
ทุบลงเลย
สวยเพื่อน เดี๋ยวรอได้ดาบสาบสวรรค์กันไอ้ห่านี่ เดี๋ยวเข้าถึงทำคลิป รู้แต่ฮีด้าแรงนะเพื่อน
ไอจูลงไอไป
จะบางมากแล้ว โอ้ย เฮ้ยจะโมมีจริงไหมเพื่อน
ไม่จะเป็นไรถึกอยู่
โอ้โห
เป็นเวทที่ถึกอะค่ะ ขนาดเป็นตัวของตัวที่ damage จะจ่าเนี่ยมันยังถึกอยู่เลย โอ้ยจูลงยืนนิ่ง
เฮ้ยโอ้โหไปเต็มเลยเว้ย
โอ้ยแม่งอะไรเนี่ย
ว้าว เฮ้ย ลงมาได้ครับ
กินด้ามันยังไงกันวะ
ไปกูบอกว่า
เอาตายหมดแล้ว
อ้าวเกิดอะไรขึ้นเมื่อ
เกิดอะไรขึ้นวะ
เรากำลังหนีอยู่อะ
อ๋อ
ตีก็แรง ตีกับ skill สองมันถ้า skill หนึ่งไม่โดนก็ไม่เป็นไรนะ
จับบาดังมาดิ ไอ้มันหุ้มยังหุ้มกูชิบหายแม่งไอ้บายแม่ง พาเพื่อนกูตายอีก
เฮ้ย ถอยเพื่อนถอยครับ โอ้โหดูลงมาพลังจัด
โอ้ย
เรียบร้อย
เรียบร้อย ชูชูแม่งลงมาชู
2-1ยังไงวะ โอ้โห โอ้โหนะโมเพื่อน
โอ้แม่งกดเกาะไม่ทัน
โอ้โห
แม่ง skill มึงเลยเร็วไปไหนเฮียประมาณ3 วิมั้งจำไม่ได้ skill ค่าเช็คได้
ตอนเราเดินคนเดียวดิเพื่อนตอนดันเลยนะ น่าจะไม่รอด
มานี่มา มานี่มาเยี่ยมพูว่าอุ้ย เอามาดังปุ๊บไอ้
เฮ้ยดังเลยเนี่ยเฮ้ย มันผิดบอกให้เพื่อนแต่ไม่ตาย เฮ้ยกูทำอะไร
โอ้โห
อยู่ในทีมกับคนพวกนี้รู้สึกถึงความพ่ายแพ้ไอ้เพื่อน
โอ้แม่ง
ลาก่อนครับ
เมื่อกี้หัวไม่ได้นะคือเบนมันจะเอาค่าไว้เมื่อกี้ก็เลยหลบกับป้อม
ไม่
ไอ้เนี่ย
ไอ้ห่า
โอ้ เรียบร้อย
ตูมันทำอะไรก็เพื่อน
ชูจินที่มาพร้อมกับการแพ้
แม่งไปตีฮานาบิแล้วแพ้ฮานาบิโดนฮานาบิ solo queue โอ้
โอเค ABPU
จังหวะพลิกเกมเลยเพื่อนไอ้ห่าแม่ง
โอเค
มั่วชิบหาย
เรามาสรุปกันดีกว่า skin ชูจินเนี่ยควรเติมไหม สำหรับผมนะผมว่าควรที่จะ เติมนะถ้าใครเป็น main ของตัวนี้เนาะเพราะว่า skin ของตัวนี้จะเป็น limited นะน่าจะเป็น limited เพราะว่ามัน skin เก่าๆของ8ปี7ปีเนี่ยมันไม่เอากลับมานะ เท่าที่ดูนะคือน่าจะเป็น skin limited หรือเปล่าอาจจะเป็น limited ก็ได้นะผมนะแต่ก็ควรเก็บไว้เนาะเพราะว่าเป็น skin ก็คือสวยจริงๆนะฮะ โอเค ส่วนเรื่องของตัวมันก็คือก็ตูอยู่ในระดับที่ดีนะแต่แค่ mana เนี่ยมันหมดเร็วนะและเป็นตัวที่ damage เนี่ยแรงนะถ้ามันยกได้นะครับ โอเคก็ skin ของชูจินแล้วก็ตัวละครของมันนะก็มีเพียงเท่านี้นะผมนะคลิปหน้าก็จะมีพวกการรีวิว skin นี้ อีกเยอะแยะแน่นอนครับผมติดตามตอนต่อติดตาม <laughs> ติดตาม EP หน้านะผมว่ามันจะเป็น รีวิวอะไรเนาะโอเคคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะผมนะสวัสดีครับ